Hug-net
อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน แจ้งเตือนทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-net อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำฟีเจอร์ตัวใหม่ล่าสุดของ Facebook นะครับ เป็นฟีเจอร์การเพิ่มเพลงในหน้าโปรไฟล์ของเราเองนะครับ แสดงถึงตัวตนของเราในเพลงที่เราเพิ่มลงไปนะครับ เป็นฟีเจอร์เท่ๆก่อนใครเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ เมื่อเราทำการเพิ่มเพลงในฟีเจอร์นี้แล้วนะครับ ก็จะมีรูปเพลงขึ้นมาตรงหน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนง่ายมากๆเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นกดมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วเราก็กดเลือกตรงฟีเจอร์เพลงนะครับ ตรงที่ผมวงกลมไว้ให้เลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีรายชื่อเพลงขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เราสามารถพิมพ์ค้นหาชื่อเพลงที่เราชอบเองก็ได้นะครับผม ในที่นี้ผมจะเลือกเพลงแรกเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เพลงที่เราชอบนะครับ สามารถพิมพ์ค้นหาและเลือกเพลงนั้นๆได้เลยนะครับ เมื่อเลือกเพลงที่เราต้องการได้แล้วนะครับ ให้กดกากบาทออกมานะครับ ก็จะกลับมาอยู่หน้าโปรไฟล์ของเรา และให้เลือกฟีเจอร์เพลงเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะมีรายชื่อเพลงที่เราเลือกไว้ขึ้นมาแสดงแล้วนะครับ ให้กดเลือกไปที่จุด 3 จุด ด้านขวามือด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวเลือกแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดตรงที่ปักหมุดไว้บนโปรไฟล์นะครับผม เมื่อกดตัวเลือกนี้เสร็จนะครับ กลับมาดูที่หน้าโปรไฟล์ของเรา ก็จะมีเพลงแสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ความเท่ของฟีเจอร์นี้นะครับ ก็คือเมื่อมีคนกดเข้ามาดูหน้าโปรไฟล์ของเรา และกดเล่นเพลงนะครับ เพลงก็จะเล่นอยู่ 90 วินาทีเลยนะครับผม เป็นฟีเจอร์เท่ๆ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ที่ Facebook เพิ่มมาให้นะครับผม ติดตามทริคและโปรโมชั่นดีๆ ได้ที่ช่อง Hug-net นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน แจ้งเตือนทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องนะครับ
Hug-net.